สุภะแปลว่าความสุขความสมหวัง สิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็น นะครับ ซึ่ง แหมพูดอย่างนี้แล้ว โอ้โหนี่แสดงว่าเหมารวมมาเนี่ยว่า คือเลขหนึ่งมันมาเยอะจริงนะ สุภะมันตรงกับเลขหนึ่งจ้ะ คือความจริงอ่ะมันจะมี2เลขก็คือ11กับ1เนาะไอตัวปุตตะมรณะตนุมันเป็น11แต่ มันก็คือเลข1อ่ะแหละมันคืออาทิตย์2ดวงหมอตีเป็นเลข1ครับ สุภะเป็นเลข1ทางนั้น1น่าจะมา1เนี่ยน่าจะมานะครับให้เป็นตัวติดเอาไว้แล้วกันเนาะ ถ้ามันมาขนาดนี้น่าจะมัน confirm อะหลายครั้งเลยนะครับ1สุภะตรงกับอะไรตรงกับมรณะและปัตตนิมรณะอย่างที่หมอบอกเมื่อกี้มันเป็นเลข1ไหมมรณะ มรณะถ้าเจอกับภพอะไรถ้าเป็นภพที่ดีจะดีครับ มรณะคือความรู้สึก สุภะคือความรู้สึกเหมือนกันที่เป็นความรู้สึกที่ดีจึงเป็นความรู้สึกที่ส่งเสริมกันในทางที่ดี เห็นไหม แล้วตรงกับอะไรตรงกับปัตตนิก็คือ เรื่องของ ความรักความเมตตานี่เป็นเลข0เหมือนกัน ใส่ไว้ก่อน แนวทางของคนที่เกิดในวันศุกร์ในรอบนี้ ตัวเลขจะมาจาก ตัวมรณะตัวเนี้ย มันไม่ใช่มรณะธรรมดา เอาอันนี้ก่อนนะ มันเป็นมรณะของ คนตายก็คือแปลความหมายง่ายเป็นความตาย ความตายอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักความเมตตาหมายความว่าคนที่เรารัก ของคนวันศุกร์มีใครบ้างไหมที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเรานึกถึงเขา พูดว่าไงดี เอาเป็นว่าคนที่เกิดในวันศุกร์แนวทางของเลขอันดับหนึ่งจะมาจาก เลข คนรักที่เสียชีวิตไปแล้ว เขียนว่าไงดี เลข เกี่ยวกับ คนตายแล้วกันคนตาย ไม่ต้องรักก็ได้ความจริงเราทำอะไรไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไปแล้วเขาชอบไม่ชอบ แต่ถ้าเขาได้เนาะ อย่างเช่นใครที่ทำบุญบ่อยๆแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลบ่อยๆแล้วเขาได้รับเนี่ย แสดงว่าเรามีความเมตตาให้กับเขา ถูกไหมวันหนึ่งถึงจังหวะที่ดวงเราเปิดเราจะมีโชคลาภเขามาให้เราได้หมอจึงบอกว่าคนเหล่านี้มันจะเป็นที่รักของอะไรจิตวิญญาณทั้งหลาย คนที่สวดมนต์คนที่ มีใจอะไรมีใจดีอ่ะ เมตตาคนและสัตว์ทั่วไปคนเหล่านี้คือ จะเป็นที่รักของจิตวิญญาณทั้งหลาย พอถึงเวลาเขาก็มาให้โชคให้ลาภเราได้แต่ก็คือไม่ล็อกละกันเอาเป็นว่ามันเป็นเลขเกี่ยวกับเรื่องของ บุญกุศล จิตวิญญาณความตาย ความฝัน นะครับ เซนส์ก็ได้ใครที่ฝันถึงคนตายเนาะฝันที่ฝันถึงคนตายใครคนตายมาหาอย่าไปลืมเลขเขาหรือว่าเราไม่รู้จักเลยแต่รู้สึกว่าคนนี้ตายไปแล้วเป็นผีแน่นอน ก็ลองใช้เซนส์ตัวเองในการตี ฝันว่าตัวเองตายได้ไหมได้สุภะคือเลขอายุ นะครับนี่หมอพูดไปเรื่อยหมอจะไม่เขียนแล้วนะเพราะว่ามัน inner มันไม่สามารถ เขียนเป็นภาษาเขียนได้นะครับจะพูดไปเรื่อย สุภะคือการทำบุญใครที่ผ่านมาไปทำบุญนะครับที่วัด นะครับ ไปที่ศาลเจ้า เลขอยู่ตรงนั้นได้ด้วยนะครับ หมดไหม อ่ะหมด นะครับทีนี้ ตัวนี้หนึ่งให้ย้อนไปดูว่าวัน คลิปเมื่อตอนเย็นเนี่ยหมอทำนายไว้ว่ายังไงพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างหมอจำไม่ได้นะแต่ตอนนี้ inner มาแค่นี้มันพูดแค่นี้ก่อนแต่รู้สึกว่ามันมีอีก แต่หมอพูดทิ้งไว้ในการทำนายของคนวันศุกร์มาตอนเย็นนะครับในดวงประจำเดือนเนาะยังไงถ้าใครที่ยังไม่ชัดเจนไปตามดูได้อีกทีหนึ่งเนาะทีนี้ มาดูว่า ต้นธรรมเขาจะว่ายังไง อ่ะพิมพ์มาสิ ใช่วันนี้ได้เลขเกี่ยวกับคนที่ตายมามีเกณฑ์ถูกหวย3ตัวตรงใช่ไหมเมื่อเช้าหมอพูดเนาะ เมื่อเช้าหมอพูดโดยเฉพาะคนที่มีแผ่นทองอ่ะคนศุกร์ดูไว้ดีมันจะมีในนั้น3ตัวกงกงเลย กงกงอ่ะ นะอ่ะพิมพ์มานะครับเห็นไหม6996มาอีกแล้วนะ4มาอีกแล้วนะ วนเวียนอยู่แค่นี้นะ วนเวียนเวียนวน วนเวียนเวียนวนนะครับ อ่ะตั้งไว้ก่อน รู้สึกว่าเลขมันจะเป็นเลขส่วนตัวเฉพาะตัวมากมากอันนี้มันถึงไม่ออกมาให้หมอรู้เลยนะ หมอพูดว่าถ้าจำไม่ผิดหมอพูดว่าจะมีคนที่มีแผ่นทองที่เกิดในวันศุกร์ ถูก3ตัวตรง หมอจึงบอกว่ามันจะเป็นเลขเฉพาะตัว มันถึงไม่ออกมาให้หมอพูดเยอะมากมาย เมื่อกี้ก็บีบบีบบีบซะพูดมันก็ไม่มีอะไรให้พูดนะครับ แล้วก็เลขอันนี้มันตรงกัน1เนาะ จับยังไงทีเนี้ย เห็นไหม จับยังไงจับยังไงหมอจับยังไง เอาว่าจับตามความรู้สึกแล้วกัน นะครับ จับตามความรู้สึก inner ของตัวเองที่มันเกี่ยวข้องกับทั้งหมด แต่ถ้าจะให้หมอจับ ถ้าจะให้หมอจับ เห็นไหมอันนี้ก็ไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมถ้ามันไปแล้วหมอจะไม่จับนะเพราะถือว่าซ้ำมันไม่เป็นปัจจุบัน ถ้าจะให้หมอจับเนี่ยหมอจะ inner ตัวนี้ คิดนาน <laughs> นะ หมอจะ inner ตัวนี้นะ หมอจะ inner ตัวนี้ แล้ว ใส่ตัวนี้เข้าไปหน่อย อันนี้ก็สามารถไปจับตามความรู้สึกตัวเองอันนี้ของหมอนะของหมอ นะหมอทำนายว่า1แล้วก็ต้นธรรมเข้ามาบอก3 4 6 9หมอก็เลยมาจับ อีกทีหนึ่งว่า แบบนี้ได้ไหมนะครับ โอเคอ่ะแบบนี้เลยวันศุกร์นะครับ